สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดากกอกนะคะ อันนี้ลำทีละห้านะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
กดหนูเลยวะ
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำ
ถ่ายรูปหน่อยลูก ถ่ายรูปหน่อย
นบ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 ครับก่อนครับก่อน
ไหนเนี่ย ถ่ายรูปหน่อยลูก
ที่จ้าจ้ายกมือจ้า
จ้าก่อน
จ้า
โอ้น่ารักจังเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบแล้วจ้า แอนแอนเงินอยู่กระเป๋านะลูกเอาให้เขา
ค่อยว่าเจ้ากดไปแล้วแล้วค่อยลืมกดให้เจ้าแล้วได้เจ็บอยู่
จ้าก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝาก
ค่อยหาหมองกดไม่เห็น อ่า
กดไลค์กดแชร์ปิดให้แน่ปิดให้แน่
ร้อยแล้วนะคะ
จ้าก็ครบระบอมาครบระบอน้องเลมาระบอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ